ผ่านไหม
ผ่าน
ของใครชนะคอมเมนต์มาทุกคนเชียงเพลง
ไม่ผ่าน
Sorry ass DJ.
ไม่เลนไหม
เดี๋ยวครับสวัสดีครับนี่ผมบังเอียดเซียนทุกอย่างวันนี้ มีคนมาท้าแข่งรถกระดาษกับบังเอียดแต่วันนี้เราไม่มีสมุดกระดาษเราใช้กระดาษ A4 บังเอียดไม่แน่ใจว่า พับรถกับกระดาษ A4 จะไปได้ไกลสักแค่ไหน วันนี้เรามาลองแข่งพับรถกับกระดาษ A4 กันดูว่าจะไปสัก20กระเบื้องไหมทุกคนมาบังจ่า
อ๋อ
เราพับไปเลยกันสดๆเลยนะ
นี่เป็นนึงเอา
สุดใกล้สุดมันนั่นตรงไปนะเป็นเดียว
เดียวใจนาเลยเว้ย
นะในนี้นะวิ่งโรย
สูตรใครสูตรมันใช่ไหม
ใช่สุดใกล้สุดมันมาพับไอเลสดๆกดไลค์กดแชร์แล้วทำตามดูใคร ได้ไกลกว่าของบังเอียดคอมเมนต์มาแล้วบังเอียดจะทำแข่ง มาทุกคน
สูตรใครสูตรมันใช่ไหม
ใช่สุดใกล้สุดมัน ทำเบอร์อะไรวะ
ไม่รู้เลยก็บังเอียดเอาลำยาวหรือลำสั้น
เอามันบอกทุกคน
ไอ้นี่ดีไหม มันยาวแรงไหมของเอียด
ไม่รู้เดี๋ยวก็ดูเอาเอง
ของเราสั้นแรงมากเหรอ
เดี๋ยวก็รู้ว่าไปดีไม่ดี นี่ทุกคนครั้งแรกกับการพับรถกระดาษ A4 บางเอียดก็ไม่แน่ใจนะ ว่ามันจะไปดีหรือเปล่า
เราทำ
แต่ว่าบังเอียดมั่นใจว่าบังเอียดชนะของบังจาแน่
เอาได้
เพราะของบังเอียดวิ่งทีหนึ่งโอ้ 10,000 กิโลเมตรทุกคน
ได้
หยาบเนาะ
ยาว
หยาบทุกคนเลย บังจาว่าได้ทั้งว่า
ได้จัดไป
มาเลยกันดิ
ก็
นี่ทุกคนบังเอียดก็เริ่มแล้วเริ่มพับใครที่ใช้สูตรบังเอียด ก็ทำตามได้ใครที่ไม่ใช้สูตรบังเอียดก็ไม่ต้องทำตาม
ทำตามเราได้
ของเอียดพับสูตรในรอบนี้ ไม่ใช่สูตรนอกมันมีหลายสูตรนะทุกคนในการพับรถ ของพี่นนทาจิก็ ชนะบังเอียดวันนั้นนะที่แข่งไป เพราะว่าวันนั้นบังเอียด ต่อให้ทุกคน <laughs> ฮ่า
ต่อให้ได้ลาวต่อให้ได้ลาวโอ้ดวงไม่ดีไม่ลมกันวันนั้น
ไม่ดวงไม่ดีกันเลยทุกคน ลม
โทษลมลาวโทษลมลาว
จริงๆแล้วก็เอียดแรงมาก บังเอียดว่าเป่าทีหลังนี่ไป30แผ่นกระเบื้อง โอเค แล้วเราก็เก็บให้ได้ละเอียดที่สุดทุกคน เอาไว้แบบ
เอาไว้เป๊ะตรงนี้
ไม่รู้แล้วแต่เป๊ะไม่เป๊ะเดี๋ยวก็รู้แหละ นี่เราทำให้เรียนสดๆเลยไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น แล้วตอนเราเป่าก็เป่าไปเลยทุกคน คลิปนี้จะเรียวๆมาก เพราะว่าเดี๋ยว FC ว่าตัดต่อแล้วเพิ่งจะ
ไม่คลิปมันยาวดีนี่
มันไม่ยาวดิ
<laughs>
นี่คน เดี๋ยว FC หาว่าตัดต่อแล้วว้า มันสั้นไหมว่างจ้ะ
ของเราดิมันสั้นเกินไหมวะ
ไม่รู้ สุดใครสุดมัน
ไม่ดัดเอรีมกะยากเนี่ย
และ อ๋อ แต่บังเอียดดูตรงนี้ของบังเอียดนี่วิ่งไปไกลนี่ เพราะบังเอียดเซียนนะทุกคนอ๋อของบังเอียดพับสูตรน้อยทุกคน ว้า
เหยียดไปแล้วของเราไม่ได้หลัวที
สั้นทุกคน ดูทุกคนขนาดสูตรการพับบังเอียดก็ตึงมาก
แสดงว่าของเราสั้นกว่าหรือเนี่ย
จริงเหรอ
เราฉีกออกอีก
ไม่ปกติ
ไม่ของเราฉีกออกอีก
ของมึงจ่าใช้ระบบสั้นดูบังเอียดนี่ทุกคน ตอนนี้ขึ้นมาแล้วเป็นแบบนี้ทุกคน นี่ มา เงียดใส่ท้ายเลย เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ท้าย เดี๋ยวมันไม่แรง
สั้นจริงไงมึงเห็น
จริงเหรอ
แต่ว่าเอาตะความหนักน้ำหนักได้เอา
สู้ได้ไหม เอาจริงเหรอ เดี๋ยวเงียดขอพับท้ายก่อนทุกคน
มาดูทุกคน คอยดูนะ2 นาที2 นาที
ผมจะว่าผมจะรองนาทีทุกคน ผมเหยียด8 นาทีแล้วทุกคนโอ้โหท้ายดุมาก เดี๋ยวแป๊บนึง
2 นาที
ท้ายนี่สำคัญนะทุกคน
2 นาทีเราจะนะบังเอียด
โอ้โห มันจะค่อนข้างจะเริ่มจะสวยแต่ว่า
เริ่มบรุหน่อยๆ
เราต้องกดให้ดีทุกคนนี่ทุกคนนี่ ของบังเอียดทุกคน ของแท้
แล้วของเรานู้นได้ไหมสั้นแรง
เดี๋ยวมึงเทสก่อน อุ้ยขนาดเป่าหิดไปวันนี้ทุกคนกินเลย เดี๋ยวมึงเอียดยก มึงเอียดไม่แน่ใจว่าปีกนี้เดี๋ยวมึงเอียดยกดีไหม ยก
ดูว่าของใครไปดีกว่า
ไม่ยกดีกว่ามึงเอียดไม่ยกดีกว่าทุกคนปีกถ้ามึงเอียดยกปีกเดี๋ยวมันจะบินได้มึงเอียดก็เลยไม่ยก
ผมบอกกดไม่ได้นี่ก็ พอดีเลย
ของจ่าพอดีเลย อ๋อเดี๋ยวมึงเอียดพา ท้ายรถมาก่อนทุกคน ยังไงขึ้นท้ายใหม่ เพราะว่าเมื่อกี้ขึ้นท้ายผิด
ขึ้นท้ายผิด
มันเลยขึ้นท้ายผิดเดียว เดี๋ยวไม่แรงได้แล้ว
ขึ้นท้ายผิดชีวิตเปลี่ยนนะ ขึ้นท้ายผิดชีวิตเปลี่ยน
นี่แน่ของแท้ทุกคน นี่ท้ายเบอร์แล้ว โอเค
ของเราปีกเบือไหม
ของมึงจ่าเริ่มจะเสร็จแล้วทุกคน ของมึงเอียดปะทะของมึงจ่า
ลองอะไรดิ
เดี๋ยวก็เล่มจ่าจะเย็น หลายมึงเอียดเชื่อว่าหลายคนเคยทำ
ลองทับมันเนี่ย
ใช่
ถูกทับ
หวังมึงจ่าเสร็จเราลักไก่ก่อน
เรียบร้อยเตียน
เราทับก่อน ดูจากทรงการพับแล้วทุกคนน่าจะสู้บังเอียดไม่ได้
ไม่ดัดแน่ใจเหรอถ้าว่าเรียดนะนั่น
อันนี้ เดี๋ยวนะทุกคนเราแข่ง1 ใน 3เนาะ เอ้ยชนะเราแข่ง3 รอบนะทุกคน ครั้งแรกใครชนะนับไป1ครั้ง2ใครชนะนับไป1ถ้ามันเสมอกันมีตัดสินครั้งที่3แต่ถ้าบังเอียดชนะ2 ครั้งติดนี่คือชนะเลยน้องแกนะ คนแพ้ทำเลย
คุณไป ดูดน้ำ
ไม่เอา คนแพ้
แสดงว่ามึงอย่าเจียวเป้กันนี่หว่า
ไม่ได้ไม่ได้ คนแพ้ต้องวิดพื้น10 ทีได้ไหม
ได้
ปฏิบัติสวยจริงเอง ใครได้ไกลกว่าของเมียของบังจา คอมเมนต์มาแล้วก็ค่อยส่งคลิปมาเดี๋ยวเราจะดูกัน
หมดร้อยนี่ก็ไม่ได้ทนเลยเพียงแล้วก็รอ
นี่ทุกคน
เข้าได้เลย
โอ้ยของบังจาบลาทุกคน บังจาอันนี้เอาจริงแล้วหรือว่าเอาใหม่
ไม่เอาไหมนี่ ตัว
หยาบเรงเห็นรถ
ไม่พับได้ของเราเดี๋ยวยกปันนู่ทีนึง
จริงเหรอ แล้วไปได้เหรอ
ไม่ได้ คือทำแล้วเดี๋ยว
อันนี้สูตรตอนสมัยเรียนเหรอ
เลยก่อนเลยก่อนวอร์มก่อน
แล้วไปเพื่อมึงจะไม่รับใจ
ไม่นี่วอร์มก่อน
นี่ทุกคนเดี๋ยวมึงเห็นอะไรก่อนนี่ของจ่าเดี๋ยวนี้ รถอะไรทุกคนเคยเห็นบ้างนี่ ชูได้ไหม
มา
ยอมแล้วไหม
ไม่ยอม
มาดูทุกคนอันนี้ทิ้งเลยนี่ไม่ใช่แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่
มีของน้องอีกคนที่ว่าท้าพี่นนทาจิใน TikTok นั้นของเขายาวมากๆมึงจ่า
ยาว
วิ่ง80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ยาวก็ทำได้
เดี๋ยวไปแลกก่อนว่ามันจะเข้าร่องดีไหม มา พร้อมแล้วเราไม่ตัดต่อคลิปเลย อ่ะ
เรียบร้อย
เอาเลยไหม
เรียบร้อยเดี๋ยว
เอาเลยไหม
ก็เวลาเตะนิดนึง
ได้เดี๋ยวมันไปเซ็ตตรงนู้นเลยนะเราเริ่มจากตรงนี้เลยเดี๋ยวทุกคน
เรียบร้อยไปแน่นอนทุกคนหนึ่ง
ร้องหมดเลย
บางเอียดนั้น
นี่ทุกคน เราออกมาตรงนี้เลยทุกคนไกลหนัด บอกเลย
ลองไม่เดินเลยอย่างเงี้ยนะเอาไม่ได้ไหม
อะ
ทำไม่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ มังจา โดนวิดน้ำแน่เนาะริฟันเนาะ มาดูกัน มาเลยดิ
เรียบเลยไม่ได้จีกออกเลย
มามังจา
ไม่ได้จีกออกเลยทุกคนเลย
มาเอา
เดี๋ยว
เลยนะ
ป้า
ครับผม
เดี๋ยวฟันดูป้านะ
ครับผม ริฟันน่าดูอยู่งั้นนะ
เธอมาดูป้า
นี่
3
ฉันเร็ว
นี่คือ
ครั้งนะมังจา
เดี๋ยวว่าป้าเธอ
พร้อมหรือยังมังจา
ปูช้านะ
ไม่ไปของเรา
เอามังจาไปก่อนเอาครั้งแรก
ป้าเธอปูจ๋า ดูนะ
วอร์ม
เอาวอร์มทุกคนพร้อมนะ
เอามาเหยียดไปก่อนมาเราได้เพลงแต่เดี๋ยวเรา
ได้ทุกคน นับ1 2 3นะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 6 11 19 20เอ้ย
มึงจ่าชนะแน่มึงเห็นป่ะ มึงเห็นไปแค่ไหนมึงจ่า
เร็ วเร็วเร็ว
เดี๋ยว
เพียงแล้วมึงเห็นรอบแรก
ลูกได้นิดเดีย
รอบ ทุกคน
ว
รอบแรกมึงเห็นชนะไปแล้ว1 ครั้งนะ อะไรมึงจ่า
เรียบร้อยแล้ว
ไม่เหมาะสมเลยอ่ะ เอาครั้งที่สองเดี๋ยวทุกคนมึงเห็นพลาดเมื่อกี้เป่าพลาดเอาใหม่
ไม่มีป่าเป็นกายอยู่นะลูก
ครั้งที่สองนี่มึงเห็นว่าน่าจะไปไกล
ลูกจะเป่าเลยทำไม ลูกเป่าช้าตรงนี้หน่อย
เตรียมพร้อม 1 2 3
เดี๋ยวดิ เธอมาดูตรงนี้ก็ได้
ทุกคนผมเห็นไม่ไปเลยรับรองเรียบร้อย
อ๋อพอชนะพอทุกคนเราตัดสินกันผลที่สาม
อะไร โอ้ยเดี๋ยวบังจ่าชนะทุกคนครั้งที่สอง
เอ้ย
โอ้ยเสมอกันแล้วเสมอกันแล้ว
วันนี้มันเรียบร้อยเลยวันนี้
หลานก็บังเอียดรอเอาไหม
ลุงเราชนะก่อน
อย่าพลาดนะ
เออได้
อย่าพลาดนะ
เอาครั้งสุดท้ายทุกคนชิงแชมป์
อย่าพลาดนะ สอนพิตาโจนะ
วิดพื้นทีนะทุกคน
เดี๋ยวพาพี่ขอนั่งดูตรงนี้หน่อย
โอ้โหไปดิว
ไปดีนั่นเลยเรา
เดี๋ยวฉันมาก่อน
เอาพร้อม
อ่ะเสร็จอยู่นี่
หนึ่งสอง
อุ้ย แม่ฉันจะนะไม่คิดว่าถึงฝั่งนู้น
เรียบร้อยเลยมึงจะได้
ทุกคน
เลย
กระโดด
เตรียมพร้อมวิดพื้นแล้ว เอาจ้า
แล้วว่าจะมาถึงตรงนี้น่ะ
ทุกคนมึงจ่ามาเลยมาตรงนี้เลย ของมึงจ่าแพ้มึงเหยียด18กระเบื้องทุกคนให้มึงจ่าวิดพื้นตรงนี้เลย
พี่ฟ้าฉันมาก่อนเล่ฉันมาก่อนดิฉันมองไม่เห็น
10 ครั้งเอา ตรงนี้ให้ดูก่อน 10 ครั้งนะปฏิบัติ1 2 3 4 5 6 7 1 2 3
โอ้
เอาพอเอาถือรถ มาทุกคนมาทางนี้มาจากนี้สวยไหมที่ปานสวยไหมเอามึงจ่าถือแบบนี้
ไอ้นี่ไม่เอาจริงนะเนี่ย
ไม่ต้องกดที่ปานไหนกดเร็ว
ใช่
ไม่ต้องกดนะโอเคเอามึงจ่า ผ่านไหม
ผ่าน
ของใครชนะคอมเมนต์มาทุกคนเชียงเพลง
ไม่ผ่าน
ป๊าป๊า